นี่คือฟันธงมวยจาก เอ ไอ จากข้อมูลทั้งหมดที่มีถ้าคิดว่าใช่ก็ตามไม่ใช่ก็สวนเลยครับ สำหรับคู่ระหว่างอายัดอันบัต versus ริกุโอสึ ซึ่งตกลงจะชกกันในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ จำเป็นต้องยกเลิกการแข่งขันเนื่องจากริกุ ตรวจสุขภาพไม่ผ่านและไม่สามารถหามวยแทนได้ทันเวลา ด้านอายัดจะได้รับค่าตัวตามปกติ